ป๋อมแปมสามร้อย ป๋อมแปมนี่มาจะใส่ป๋อมแปมบอกคนละป๋อมแปมบอก
หนูเขาโอนให้หนูแล้วนะ พี่
ไม่ใช่
พี่ตั๊บ
อ๋อหมายถึงว่าพี่ป้ายเขียนมาแหม อาจจะเป็นคนอาจจะเป็นชื่อเดียวกันกับป๋อมแปมไหม
ใช่เหรอ อันเนี้ยเขาโอนมาพันหนึ่งแกเลยเนี่ยเขา
อันนั้นไม่เกี่ยว
อ๋อ
แสดงว่าคนละอันแล้ว
คนละอันคนละอัน
เออสามร้อยของป๋อมแปม เพราะว่าแต่ป้ายมันไลฟ์สดแล้วเขาโอนเข้ามาทางพี่ป้ายไง โอเค
วันแรกค่ะพี่น้อง สัมภาษณ์วันแรก
มีใครอีกตามเงินที่เราเหลือ ตามมาแล้วทำแล้วเขาเขียน เบญจมาศเนาะ เบญจมาศ
วันนี้
ใครห้าร้อยนะ
สัมภาษณ์วันแรกพี่น้องมีสื่อสื่อวันแรกที่นวนคร
อ่านี่
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบ อะไรเวลาขึ้นเวทีวันแรก สัมภาษณ์สื่อวันแรกที่ไหน ขึ้นเวทีวันแรกที่ไหน
แล้วก็อีก
เป็นสิ่งที่น่าควรจำที่สุด เพราะว่าก้าวแรกเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดพี่น้องค่ะ ใส่ขึ้นอยู่สีทอง ใส่สุดใหญ่ก็ใส่ขึ้น เดี๋ยวให้น้องพักผ่อนค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะนี่จะพาไปดูคนนะคะ คนหลายหลายพี่น้องค่ะ วันนี้เลิกเร็วปอมแปมต้อง ใช้เวลาเป็นประโยชน์ พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะ โอ้เต็นท์พระเอกวัดคืออลังการมาก อีพ่อเฮาคือมานั่งเป็นประธานเดี๋ยวพ่อ บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เลิก เที่ยงคืน เลิกเที่ยงคืน เที่ยงคืนค่ะพี่น้อง วันนี้เที่ยงคืน ต่อไปก็เป็น โจ พ่อโจค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
หล่อมากพ่อ
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ของน้องป๋อมแป๋มครับ สวัสดีมากครับ ทำทาทายคือคือ
พี่น้อง อันซื้อแป้งมาฝากแล้วนะเราอาบแป้งมื้อละกระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ
อะไรนะ
แป้ง แป้งเด็ก
แป้ง
อีพ่อใส่มื้อละกระป๋อง
เป็นยัง
มื้อใดเล่นจัน มื้อใดเล่นขุนแผนนึกว่าอาบเอา
<laughs> เอาขาวๆเลยวะ <laughs> มันเป็นแป้งอย่างนั่ง
แป้งเด็กน้อย
ว่าอ๋อ
บ่แม่นเด้ล่ะบ่มีหม้องไว้มันหนัก เอฟซี
เอา
ซื้อมา
เขาเจ้าเห็นยังนี่
จัก วันนี้ได้รองเท้าจากแม่ฝ้ายค่ะพี่น้องค่ะ จับหยุมใส่กัน แล้วคือข้างบนคือเชียร์สุดฤทธิ์ข้างบนคือเชียร์มาก เบิ่งในช่วงแรกนี่นะน้องพอน้องไปได้แล้วเราก็สำบาย บ่ติด พอน้องปรับตัวได้แล้วเราก็สบาย
กูอย่ามาบ่แม่นฮักแพงได้นี่ว่าซั่น <laughs> ก็มาถ่าย fitting ครับ ใช่
บรรยากาศพี่น้องค่ะ
อันนี้ถ่าย fitting นะเนาะขึ้นเวทีไปยังมาถ่ายรูปก่อนขึ้นเวทีเห็นบ่นี่
นี่
เออถ่ายรูปก่อนขึ้นเวทีนะ มาร่วมส่งกำลังใจครับ น้องไม้ใต้ดาวเนาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องฮักแพงวงโปงลางบ่นี่
แม่นเป็นนักร้องโปงลาง
แม่นบ่ ว่าอยู่
บาดฟ้อนโปงลาง
มันเป็นฟ้อนโปงลางโปงลางเอาเดาซื้อบ่ถึกแต่เลข
บ่แม่นเฒ่าประสบการณ์หลายบ่พี่
บ่
ลุงช้าง
บ่ค่อยคลุกคลีกับวงโปงลางครับบ่อยู่วงลูกทุ่งนะครับ
ลุงช้าง
อย่าว่าลุงเถาะ
อันนี้ลุงช้างนะลูก สอนลำเพลินเหมือนกัน คุณลุง แม่นละตัวคุณลุง
แม่นบ่
โอเค เตรียมตัวเลยลูกไปเตรียมตัวเลย
อย่าว่าสอนลำเพิ่นตลาดแต่สอนนั่นแม่นมของแม่นมบ่ทันได้อยู่
พักผ่อนพักผ่อน <laughs>
แต่แม่นมก็บ่ทันได้อยู่
โอ้ยสิผู้ใดบ้าอาบน้ำ
เจ้า
พี่ช้างนั่นแหละไม่อาบน้ำ
อาบอยู่เด้อน้ำมันไหลคอยซื่อๆ
เอาว่ามันได้ช่วยคิงเหรอ
อาบอยู่
อาด
เขาก็จะเต้นลงมานี่ไปถ่ายคลิปเลยนี่เหงื่อเหงื่อเหงื่อพระจะสับนี่
สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ
อีหลีบ่เชื่อเบิ่งนี่
ไปได้ไหม
บ่เชื่อเบิ่งเลยนี่อีหลีพี่น้อง อันเต้นลงมาแล้วใหม่ๆมานี่ซับเหงื่อเจ้าของพี่น้องมันลงมาถ่ายคลิป
พี่น้องคะแล้วเจอกันค่ะ
โอ้ยแม่